โอ้ยคือจบแล้วยังไม่อยากให้จบอ่ะ
ใช่คือพี่รู้สึกว่าทำไมมันสั้นจังเลยแบบตอนจบอ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> ใช่
อ่ะ อ่ะจบแล้วเหรอ โอ้ย
ก็เรียกได้ว่าคือเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปแบบ เรื่อยๆแต่มันเริ่มเห็นแบบ
ก็เป็นเรื่องเป็นชีวิตไงก็แบบ
ใช่เป็นชีวิตประจำวันซึ่งมุมมองของพี่กับมุมมองของน้องที่ทำให้มีปัญหากันก็คือเรื่อง
อืม การเปิดเผย
การเปิดใช่การเปิดเผยซึ่งเรา
คือตั้งแต่แรกแล้วแหละคือพี่อะอยากให้น้องยอมรับและให้แบบ ทุกคนรู้
ค่ะแล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าความรู้สึกในชีวิตจริงอ่ะมันมีจริงๆก็คือคนที่รู้สึกแบบพี่และคนที่รู้สึกแบบน้องใช่แต่ว่าเขาก็ยังรักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่นี่แหละอืม
อืม อืมจริง แบบน้อง ใช่คือคนสองคนแหละ คือน้องอาจจะมองว่าเอานี่ไงก็ที่บ้านก็รู้เพื่อนฝูงก็รู้แล้วจะเอาอะไรอีกแต่
ใช่
ตัวของพี่ธารอ่ะก็แค่อยากว่า ทำไมอ่ะคือคบกันมาตั้งนานโซเชียลอะไรไม่เคยอัพเลยไม่อยากให้ใครรู้เลยเหรอหรือแบบ
ค่ะ
คือพี่ธารเขามองว่าเขาอยากให้ทุกคนที่หมายถึงทุกคนทุกคนจริงๆรับรู้ว่าเขาสองคนคบกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่แล้วก็แบบอยากดูแลคืออยากให้น้องมีเขาคนเดียวอ่ะคืออยากแบบอยากแต่งงานแล้วอะ
อืม อืม ความคลั่งรักไงเขามีความคลั่งรักอยู่ตลอดเวลา
เออใช่ ถูกทีนี้ก็ มันเริ่มมาละ
อืม
ใครเจ้าเฟียส
น้องเฟียสน้องเฟียส
อ่าเจ้าเฟียสเริ่มเข้ามาละ
น้องเฟียสอะเราว่ามันต้องมีปมบางอย่างไว้เพราะน้องดูแบบ
อยากน้องดูไม่อยากผ่าตัดงงปะ
แล้วน้องดูอารมณ์ฉุนเฉียวมาก
อ๋อน้องโดยอารมณ์ฉุนเฉียว
แล้วในทีมก็จะพูดถึงพี่เลโอว่าเฮ้ยไอเลโอต้องไอเรนนั่นตั้งแต่ไอเลโอไม่อยู่เอออะไรเงี้ยตั้งแต่เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ทำไมตั้งแต่อะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่ เลโอฆ่ากูแน่อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เขาน่าจะเป็นคู่ที่คบกันแล้วมีปัญหาอยู่แบบอะไรหรือเปล่า
อันนั้นเราก็ต้องมาติดตามด
เออต้องมาติดตามดูอันูนี้ก็อีกหนึ่งส่วนในอีกคนนึงตัวจี๊ดกลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ น้องตีไม้ของเจ้น่ารักยังไงก็ยังน่ารักอย่างงั้นนะคะ
<laughs> เออแบบ แสดงเป็นตัวตนพร้อมไดอะล็อกขนาดเท่า
อืม
A4
ถูกแล้วเขาพูดได้แบบไม่ติดเลยนะพูดแบบ
คือใส่เกินบทไปเยอะปะวะทำไมแบบจ้อเก้งแต่คือไมค์ก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือไมค์เป็นคนแบบ
อืม
ชอบพูดชอบคุยอะไรเงี้ยน้องมีแบืบ
อ ม
แสดงเป็นตัวเขาอะแล้วเราเห็นแล้วเราแบบเอ้ยคิดถึงนางแล้วแบบ น่ารัก
น่ารักน่ารักค่ะแล้วนักแสดงก็มีพัฒนาการขึ้นทุกคนแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่
หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบ
เออไปดูแบบน้องแชมป์เนี่ยดูหน้าเด็กไปเลยนะ
หน้าใส หน้าเด
หรือ็ว่าทรงผมเป็นมาเตอร์ด้วยแบบว่าน่ารักแล้วมาเจอหมอขุนพล
ก มันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ค่ะ หมอขุนพลอ่ะอีกคนหนึ่ง
หมอขุนพลแบบก็ต้อง
ดูจากสายตา
ฟันฉึบเลยว่าต้องชอบ
ใช่ดูจากสายตาแล้ว
หมอขุนพลอ่ะชอบแชมป์ตั้งแต่ปีหนึ่งแน่นอน
ใช่
แต่อาจจะว่าแบบเหมือนปีหนึ่งมาคับอยู่หอในไงปีสองปีสามก็แล้วแต่ใครจะออกไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย
ค่ะ หมอเขาก็ต้องไปอยู่แบบอันนี้ไงวอร์ดเออใช่ไปอยู่แบบ
หอแพทย์หรือป่ะเออหอแพทย์หรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้ยไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้ต่อแต่เขาก็น่าจะแบบแล้วความแชมป์ไม่ค่อยสนใจความรักอะไรพวกนี้เท่าไหร่
นอกจากของกิน
โอ้นอกจากปีกไก่ที่แบบร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ก็คู่นี้ก็น่าสนใจคู่นี้ก็น่ารักแล้วก็มีคู
แล้วก็มีอีกคู่หนึ่ง
่น้องผู้การกับพี่เซนเออไอ้คู่นี้ก็
น้องผู้กัน ใช่ ค่ะ
รั
คู่นั้นก็หว
ก
หวาน
หวานหวานหวานแบบหวานหวานเกรงใจพี่บ้างแต่พี่ไม่เน้นหวานพี่เน้นดุเดือด
หวานมา ก <chuckles> ใช่ นี่มันฉากที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์คือ
โอ้
มันดูดดื่มมากห้องน้ำต่อไปในรถ
น่ะตอน ก็เอาจริงๆอ่ะ ก็คือเออฉากในห้องน้ำพอในห้องน้ำเราคิดคือแบบเราอยากได้อีกนิดนึงอ่ะ
โอ้
คืออยากให้เขาปล่อยไปอีกนิดนึงอ่ะคือแบบอย่าเพิ่งจบตอนนั้นหรือว่าเราอยากได้มากไปเอง
อืม เขาก็เออใช่เขาก็อาจจะแบบว่าตัดจังหวะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพอตัดมาเจอตีไม้อ้วกฉันแบบฮะ <laughs> เดี๋ยวสิเมื่อกี้ยังแบบดวบแล้วนี่กลับมาอ้วกอย่างนี้เราแบบเออตัดไปตัดมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
<laughs> เออ เออ ค่ะ
ตัดไปหาฝั่งเพื่อนที่ข้างนอกแล้วตัดมาอีกทีมืดมืดที่ไหนวะแบบ ห้องน้ำเมื่อกี้สว่างเราก็นึกขึ้นได้
อ่า
ว่ามันมีซีนในร
เออถ้าได้ถามพี่อ่ะพี่ไม่เคยอ่านหนังสือแล้วพี่ก็ไม่ได้
ถ เราไม่เคยอ่านไอ
อ่าใช่
7 ปีเนี่ยเราก็ไม่ได้อ่านเหมือนกัน
เออพี่ว่าไม่ได้อ่านไม่รู้ก็งงนิดนึงว่าเฮ้ยมันตัดกลับตอนแรก
มันคือที่ไหนนึกว่านึกกลับบ้านแล้วนึกว่ากลับบ้านแล้วแต่พอดูแบบลง่ก็เลยว่าเฮ้ยมันต้องในรถแน่ๆเพราะเขาบอกว่ามีซีนในรถก็เลยแบบโอ้ยแม่ดูดวด
นึกว่าไปบ้านอ่าใช เออ <chuckles> ดูแบบมา
อย่างว่าแหละมันคือ 7 ปีมันไม่ใช่ความรักแบบ
ก
หนุ่มสาวหวานแหววอะไรเงี้ย
วัมสาวถูกต้องค่ะ
มันมีแบบเราเข้าใจคือมองตาก็รู้ใจนัวเนียกันอยู่เนี่ยจมูกไม่ห่างจมูกไม่ห่างกันเลยจ้ะแม่จ๋า
น่ารัก
จมูกติดกันเลยจ้ะแม่จ๋าพูดแบบจมูกถูตลอดเลยจ้ะแม่
<chuckles> มีความน้วยใส่กันตลอดเวลา
เออคือเหมือนกับพอ7 ปีแล้วว่ามันอย่างที่บอกเลย ไม่ต้องสะกิดอะมองตาก็รู้แล้วว่าอยากได้อะไรชอบแบบไหนจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ใช่
กับเรื่องแบบความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ยก็แบบ ดีจังเลยอะมันเป็นแบบ ถาก็เองแบบ พี่มิวเคยให้สัมภาษณ์แบบเขาเหมือนถามเรื่องฉาก love scene ในสัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งอะไรเงี้ย พี่มิวก็บอกว่าแบบแบบเยอะเยอะขึ้นในแง่แบบ ผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบโอ้จริงว่ะแบบ
อืม
เนี่ยซีนตอนนี้อะไรนะพอติดอยู่ที่อ่างล้างจานมั่งติดอยู่ในห้องน้ำมั่งนี่ติดอยู่ในรถอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
อะไร
เออ
อ่ะไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะความรักไปหลายที่เหลือเกิน <laughs> โอ้ไปหลายที่อ่ะเพราะว่า
มีความ adventure มากขึ้น <laughs> อ่า
ตอนแบบ ตอนซีซั่นหนึ่งก็มีแค่ที่ไหนที่ไหนไม่ที่ห้องอย่างเดียวห้องกับห้องน้ำ
ที่ห้องไง อ่าที่ห้องใช่ใช่ใช่
หลักๆเออหลักๆแต่ว่าจริงๆในหนังสือในเราอ่านจบแล้วในหนังสือก็คือมันมีที่อื่นด้วย
อ
แต่ว่าไม่ใช่แบบโจ๋งครึ่มแบบนี้ที่อื่นแค่แบบเออนิดนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยแต่ที่นี่แบบ
ืม
ฉันยังไม่เห็นฉากที่เตียงเขาเลยอ่ะ
เออแต่พี่อะเห็นแต่พี่เห็นถึงเขาเรียกอะไรอะพัฒนาการของน้องมิวและน้องกัฟก็คือเวทเขาเคยเข้าฉากกันมาแล้วในซีซั่นหนึ่งถูกไหมพอมาซีซั่นสองอะมันดูแบบไม่เคอะเขินคือใส่เต็ม
<laughs> อืมอืม ไม่มีไม่มี
โอ้ใส่เต็มคือฉากตอนซีซั่นหนึ่งอะก็ใส่เต็มนะแต่ว่าพอซีซั่นเนี้ยรู้สึกแบบความ
คือ อืม ตาเขาไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ความใกล้ชิดความอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คือสายตา
ให้ 10 เต็ม 10มีร้อยให้ร้อยเลยคือแบบ
คือสายตาเขาดีมากสายตาเขาแบบ ฉันยังเอะใจเอ๊ะ TharnType หรือมิวกัฟเอาดีๆ
ใช่คือเขาดูแบบเหมือนแยกออกจากกันไม่ได้หรอกชีวิตจริงกับในหนัง <laughs> น่ารัก
แม่เอาดีๆก็แบบเขาเรียกอะไรนะหลายๆคนก็แฟนคลับมีแฟนคลับแซวว่าแบบฉันจะมอง TharnType แบบฉันจะมองแบบ TharnType ยังไงทุกวันนี้ฉันมองเป็นมิวกัฟไปหมดแล้วอะ
แล้วก็
<laughs> คือพอดูในซีรีส์ก็แบบความมิวความกัฟความพี่มิวแบบทำอาหารความกัฟแบบ
อ๋อใช่ใช่
กินปะกินไหมอย่างเงี้ย
เออเออ
นแล้วแบบน้องอะแบบ อ้อยอิงอ้อยเอิญน้องแบบ
เออใช
ฉากในห้องน้ำมี่การกัดปากกับแม่สะดุ้ง
มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะมากจากตัวนักแสดงนะคะก็คือ
ก็แบบก็ดีอะเหมือนพี่มิวพูดไว้แหละว่าแบบ ตอนงานประกาศรางวัลงานหนึ่งมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เรื่องแบบเอ้ยซีรีส์อะไรเงี้ยเขาก็พูดว่าประมาณว่านะจำแบบ dialogue เป๊ะๆไม่ได้เขาพูดประมาณว่านักแสดงทุกคนอะทำเต็มที่ในส่วนของมิวกับกราฟอะตอนนั้นสัมภาษณ์คู่กับน้องก็บอกว่าในส่วนของมิวกับกราฟเขาก็ทำเต็มที่ในบทของธารไทป์แล้วที่เหลือก็เป็นส่วนของ
อืม
production เป็นของแบบเบื้องหลังที่เขาจะทำออกมาว่ายังไงเพราะว่าน้องบอกว่าน้องก็ไม่เคยเห็นแบบซีนบางซีนน้องยังงงเลยว่า
อ่าอืม
ซีนนั้น
อยู่ตอนไหนเออ
เออ เราแสดงเหรอหรือพี่มิวบอกว่าเฮ้ย เราเหรอหรือเฟิร์สวัต แบบใครแสดงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
แต่มิวบอกเออเราเชื่อมิวนะจุดนี้ที่มิวบอกว่านักแสดงทุกคนเต็มที่และทำหน้าที่ใน part ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
เรื่องอืม
ส่วนแบบงาน production อ่ะมันก็เป็นงานของฝั่งบ้านทางทีมเบื้องหลัง
ค่ะ
ก็มีหลายๆกระแสแหละแบบเข้าไปดูที่เขาพูดกันอะไรเงี้ยแต่เราว่า คือถ้ามันยังปรับเปลี่ยนได้ก็แบบอยากให้แบบลง detail กันหน่อยนึงเพราะเรารู้สึกเอาจริงๆอ่ะบอกลงสารภาพบอกตั้งแต่แรกว่าซีซั่นหนึ่งอ่ะเรารู้สึกถึงความ smooth มากกว่า
อืม
ความแบบ อันเนี้ยตัดฉึบตัดฉับคือเขาเรียกอะไรความ blend ความเบลอของระหว่างการข้ามซีนหนึ่งไปอีกซีนหนึ่งอ่ะมันฉึบไปอ่ะมันไม่มีการ feel แบบอธิบายไงไม่ใช่เบื้องหลัง feel แบบ pan ไปโคมไฟไม่มีไงคือเขาจบอยู่ตัดปั๊บ
อื
นึกออกปะที่จริงมันต้องมีความ
ม
pan เบลอไปเพื่อจะตัดเข้าซีนต่อไปอะไรเงี้ย
ในความรู้สึกเราอันนี้เราพูด
อะไรความรู้สึกเราพูด
ในฐานะที่เราไม่รู้เรื่อง production
ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่อง production เลยเพราะว่าแบบเรารู้สึกแค่แบบว่า
อ่าใช่ค่ะ
พอตัดปุ๊บแล้วเราก็งงว่าเอ้า อันเนี้ยแต่ถ้ามันมีความ blend หน่อยเราจะแบบเตรียมตัวเองรู้แล้วว่าแบบมันจะเป็นซีนต่อไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อืมมันก็เป็นหลากหลายมุมมองจากเสียงสะท้อนจากคนชมซึ่งเราไม่มีความรู้ด้าน
ก็แบบ ใช่ จากคนดูเราเป็นคนดู
production นะคะก็
ใช่ไม่มีเลยไม่มีเลยเป็นศูนย์แค่เรารู้ในฐานะชาวบ้าน
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ถ้ากล่าวอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะแต่ว่า
ว่า ใช่ในมุมเราใช่มุมมองของเราแต่ว่าชอบนะก็คือใน่ตัวนักแสดงมิวอย่างที่บอกแหละมิวกับบาร์เขาสูงอยู่แล้ว
ในสายตาของมุมมองของเรานะคะแต่ว่า ใช
<coughs> เรื่องการแสดงเรื่องการเข้าคู่เรื่องซีนอารมณ์เรื่องแบบ
ถูก ใช่
acting อ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบาร์เขาสูงอยู่แล้วส่วนน้องนักแสดงคนอื่นๆก็ดูมีพัฒนาการ
พัฒนาการที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกคนอืม
ใช่คือเราก็รู้สึกว่าแบบตอนแรกยังงงแต่ก็มีความแบบนิดหน่อยแต่ว่าเราคิดว่าคือทุกคนมีความใหม่ก็อาจจะต้องแบบให้เวลาพัฒนากันไปเรื่อยแต่เราก็โอเคนะคือเรามองว่า ดูให้มีความสุขแหละ
ใช
เป็นหลัก่หนึ่งหลักคือมีความสุขสองถ้า
ใช่
เอะอะอะไรก็แบบอย่ามาให้มันมาบั่นทอนจนเราไม่มีความสุข
อืมถูกต้องคือมองผ่านๆไปบ้างเออเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ production เราดู
ดูแบบอย่าไปเครียดเนาะ ผ่านๆไปบ้าง
การแสดงของน้องที่เรามาใช
สนับสนุนน้องๆซีรีส์ไปแต่แบบก็
่
หลายๆความเห็นหลายๆคอมเมนต์ก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะเรามาคุยกันได้เนอะว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยเรา open หมดเพราะว่าเราถือว่าแบบทุกคนมีความมุมมอง
มุม
มีมุมมองที่แตกต่างกันก็มาพูดคุยกันได้
ถูก ในฐานะผู้ชมทุกคน
ในฐานะผู้ชมเนอะอย่าและในฐานะคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือ
คนนี้ไม่ได้
ไม่ได้อ่านหนังสือนะคะทั้งสองคนนี่หนักกว่าไม่ได้อ่านทั้งสักกระติดนึงแต่นี่อ่านแค่เล่ม1กับเล่ม2ไม่ได้อ่านเล่ม7ปีฉะนั้นเรื่องราว7ปีอะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ detail เลยไม่รู้ว่าแบบ ใครคือใครเข้ามาตอนไหนยังไงไม่รู้ตัวไหนมีอยู่แล้วตัวไหนมีเพิ่มมีอะไรเงี้ยเราไม่รู้
ไม่รู้ใช่ค่ะ
รู้เลยว่ามีอยู่แล้วก็คือหลักๆอ่ะตัวหลักอ่ะก็รู้อ่ะนั่นแหละมาจากซีซั่น1แต่ในซีซั่น2อ่ะถ้า คือเราเข้าใจว่านักเขียนก็ต้องแบบ อรรถรสอ่ะเนอะหนังสือกับบทนี้บทละครอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเขาต้องมีการแบบเอามาแบบ
ใช่
เพิ่มสีสันเพิ่มบทบาทอะไรเงี้ยก็คือเราก็มองในฐานะคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะคะสำหรับซีซั่น2สำหรับเล่ม7ปี
ค่ะ
เป็นชาวบ้าน
อ่า
เราเป็นชาวบ้านตาใสที่มองเขาแบบ
ใช่แค่แบบเห็นมิวกัฟก็แบบ
เห็นพี่มิวแบบ
ใจละลายเออ
เฮ้อพี่มิวไม่ควรยิ้มแบบนี้บ่อยๆ
ใช่แต่
พี่มิวยิ้มแบบนี้แล้วแบบ จิตใจเราอ่ะบอบบางเราเป็นคนบอกเห็นพี่มิวยิ้มเต็มปากแล้วเราแบบไม่ได้แม่หนูรักเขา
<laughs> เออน่ารักน่ารักนะคะก็เดี๋ยวเรา
เออน่ารักชอบ
มาติดตามกันใน EP ต่อไปในอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะกับ EP 3 เพราะว่าเรื่องจบที่ ไทป์เจอกับเฟิร์สและ
เฟิร์ส
ไม่ใช่เฟิร์สสิเฟียส
เฟียสเฟียสเออใช่เฟิร์สชื่อจริงเออเฟียส
เนาะเฟิร์สชื่อเขา ไทป์เจอกับเฟียสแล้วก็แบบมีการ มีประกายสายฟ้าเปรี้ยงหน่อยๆและ
ใช่ ใช่
ว่าเขาจะจัดการกันยังไงเพราะว่าดูแอบตัวเฟียสเนี่ยแอบดื้อเป็นคนไข้ที่แอบดื้อดูมาดูกันว่าแบบ
อ่าใช่แล้วเจอกับคนดุ
แล้วมาดูกันว่า พี่ไทป์จะจัดการน้องยังไง
ค่ะ
จัดการน้องเฟียสยังไงว่าจะดูแลรักษากันยังไงนะคะใน EP 3 เดี๋ยวมาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>